สวัสดีจ้า มื้อนี้เปิ้นก็ เอ่อ ต้มส้ม เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ คอหมูหรือขาหมูบ่รึ แต่ว่าต้มเปื่อยดีดีจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นสิคนให้เบิ่ง เปื่อยมาก เปื่อยดีมาก คนบ่ได้ <laughs> ต้องถ่ายคนอาบน้ำมาซะก่อน แล้วก็ว่าสิตำแตงจ้ะ เดี๋ยวมาดูเบิ่งตอนตำแตงเลยจ้ะ ตอนนี้กำลังสิตำแตงแล้วจ้ะ น้ำตาลนิดนึง
ห้ามใส่เยอะ
ใช่ เพราะมันไม่นัว
นะ ปลาแดกนะคะ แตงค่ะ
หมากแตงว่าติจ้ะ
หมากแตง อืมคือมีบักพริกในถ้วยแตงคะ
อันตำลงไปมันกระเด็นออกไปว่าหั้น
อืม แรง
เราสิได้หยุมใส่อีก เฮ้ยไปเบิ่งอันนั้นฟดแห้งๆซะนั่น
น้ำขวดแห้งๆค่ะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
กินเป็นบ่ล่ะว่าเป็นตาแซ่บ
กินเป็นเมื่อกี้ซิมแล้วค่ะ
รสชาติเป็นไง
อร่อย เมื่อกี้อายมันขึ้นนะคะ ทางเมื่อกี้ค่ะ ตำซกเล็ก เฮ้ยซกเล็กแล้วมันไม่ใช่ละ
แล้วแล้วค่ะ
ก็สิเทใส่ถ้วยนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อ้าว
สีสัน เป็นไงบ้างคะ
สีสันสีแดงค่ะ
โอ้โห พอแล้วค่ะ ได้แล้วเด้อจ้า มีแต่สิเอาไปให้พ่อกับอันลูกน้องพ่อกินแล้วจ้า น้องจัดก็กำลังขนของขึ้นรถอยู่เลยจ้ะ เพื่อที่สิเอาไป เอาเข้าไปส่งพ่อกับคนงานจ้ะ ไปพ้อกันอยู่หน้างานเลยจ้ะ